วันนี้ทีมงาน Autohours ครับมาอยู่ในบรรยากาศของงานบางกอก International Grand Motor Sale หรืองาน Big Motor Sale ครับ ซึ่ง MG เป็นอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจครับ ก็จัดรถใหม่ๆ มาให้ชมกัน แต่พิกัดเหมือนเดิมครับ ก็เริ่มกันด้วยนี่เลยครับ MG VS รถคันล่าสุดของค่าย MG ในประเทศไทยครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว HEV ฮะ เพิ่งเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยฮะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลย ก็เป็นรถรุ่นล่าสุดของ MG ในตลาดประเทศไทยครับ นอกเหนือจากรถไฟฟ้าอย่าง MG ZS EV รวมถึง MG EP ที่ช่วงนี้เขายังไม่ได้เปิดให้จองนะครับ เนื่องด้วย chip shortage ที่ส่งผลโดยตรงต่อการส่งมอบรถให้ลูกค้าฮะแต่ว่าภายในงานก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆมาให้เลือกครับผม ฮะนี่ก็ MG ZS ครับ อีกหนึ่งทางเลือกของผู้บริโภคที่ไม่ได้ต้องการรถพลังงานผสมหรือพวกไฮบริดหรือว่ารถไฟฟ้าที่เป็นตัวขายของ MG ครับ ก็มีให้เลือกชมเช่นกันฮะ ครับ MG ZS ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีครับ แฟนๆก็ให้การตอบรับที่ดีอยู่ ตัวนี้เป็น Limited Edition ด้วยฮะ นี่ฮะก็จะมีตัว Limited Edition ก็แสดง ป้ายชัดเจนครับ มาทางนี้ครับ เอ็ม จี ห้า อีกหนึ่ง body ของ MG ครับ ในรูปแบบของรถซีดาน ก็มีให้เลือกชมเช่นกันครับ มาต่อกันนะฮะ นี่ก็มีสี ก็มีหลายเกรดครับ เอ็ม จี ห้า ตัวนี้เป็น เอ็ม จี ห้า หมดเลย มาอีกหนึ่งตัวขายครับ ตัวนี้เลย MG SH PHEV ครับ ตัวนี้จะเป็น Plug-in Hybrid ก็เป็นรถอเนกประสงค์ ที่สามารถเสียบปลั๊ก ชาร์จไฟได้ ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายยิ่งขึ้นครับ นี่ก็เป็น MG SH ตัวนี้ไม่ใช่ไม่สามารถ plug in ไม่สามารถเสียบชาร์จไฟได้ครับ ก็เป็น SUV ตัวใหญ่สุดของ MG ครับ มา ไล่มาทางนี้ครับ ก็ยังจะเป็น MG SH เหมือนกันครับ แต่เป็นอีกสีหนึ่ง PHEV ตัวนี้ ความแตกต่างคือตัวนี้สามารถเสียบชาร์จไฟได้เป็น Plug-in Hybrid ส่วนตัวนึงก็จะเป็นเครื่องสันดาปภายใน ปกติครับ มา ทางข้างหลังนี้ฮะ อ่านี่ก็เป็นเกรดหนึ่งครับ รถกระบะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของแฟน MG ในตลาดประเทศไทยครับกับ MG Extender ซึ่งภายในงานนี้ก็มีให้เลือกชมและเลือกจับจองเป็นเจ้าของด้วยเช่นกันครับ
MG นะครับเรามาเปิดบูธที่งาน Big Motor Sales นะครับครั้งนี้ก็เรามีรถยนต์ไฮไลท์ของเราก็คือตัว VS HEV นะครับซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นใหม่เป็นรถยนต์ไฮบริด รุ่นแรกของ MG นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดของเรานะครับในงานนี้ก็อยากจะเชิญ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาชมรถยนต์ MG VS HEV ของเรานะครับซึ่งเป็นรถที่เรียกว่ามีความ สวยงามเรื่องของดีไซน์เรื่องของเทคโนโลยีความสุขสบายรวมถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ไฮบริดของเรานะครับนอกจากนี้นะครับในงานเรามีแคมเปญพิเศษให้กับทุกท่านด้วยแคมเปญ Mega Bonus นะครับคือทุกรุ่นก็ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาชมรถยนต์รุ่นใหม่ของเรารวมถึงรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับมาชมและทดสอบรถยนต์ MG ของเราในงาน Big Motor Sales นะครับ สำหรับไฮไลท์ของ VS HEV นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเรามีจุดเด่นด้วยกันเนี่ยสี่เรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับรถยนต์รุ่นนี้ก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยนะครับตั้งแต่ภายนอกนะครับเป็นแบบ Electrify and Matrix Grille ด้านด้านในก็เป็น Dual Screen Cockpit นะครับก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้ ดีไซน์ของจอขนาดใหญ่ในห้องโดยสาร นอกเหนือจาก เรื่องของดีไซน์แล้วก็คือเรื่องของความสะดวกสบายนะครับรถยนต์รุ่นนี้ก็มีความกว้างโปร่งนะครับ Panoramic Sunroof นะครับก็เรียกว่าให้อรรถประโยชน์ในการใช้สอยเนี่ยค่อนข้างดี เรื่องเทคโนโลยีนะครับ จอของรถยนต์รุ่นนี้เราเนี่ยเป็นแบบ Dual Screen นะครับเรียกว่ามีสกรีนที่มีความโดดเด่นสามารถที่จะตรวจดูการใช้งานของรถเนี่ยได้อย่างครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Navigation เนี่ยเราสามารถที่จะดึงแผนที่เนี่ยมาไว้ จอ หน้าคนขับได้ก็ทำให้รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยมีความเรียกว่าโดดเด่นมากๆนะเกียร์เป็นแบบเรียกว่า Electric Shift นะครับเป็นเกียร์แบบชิฟไฟฟ้านะครับเรียกว่าเป็นรถยนต์ไฮเทคเหมาะกับ ยุคสมัยใหม่ สมรรถนะของรถยนต์รุ่นนี้ก็เน้นในเรื่องของรถยนต์เครื่องไฮบริดที่มีสมรรถนะสูงนะครับให้แรงม้ามากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดที่ค่อนข้างสูงนะครับอัตราเร่งเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยในระดับ เก้า วินาทีนะเป็นรถที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่สนุกมากๆนะครับให้ความคุ้มค่าสูงนะครับก็อยากจะเรียกว่าเชิญชวนให้มา สัมผัส รถยนต์รุ่นนี้จริงๆกันที่งานนะครับแล้วก็มาทดสอบสมรรถนะ เราจะส่งมอบรถรุ่นนี้เนี่ยภายในเดือนนี้เป็นต้นไปครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับมาชมนะครับรถยนต์ MG ของเราทุกรุ่นนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือไฮไลท์ก็คือ VS HEV นะครับแล้วก็รถยนต์ทุกรุ่นของเราก็มีแคมเปญ Mega Bonus นะครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ถูกไหมยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับมาชมกันนะครับมาสัมผัสรถยนต์ทุกรุ่นของเราว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็โดยภาพรวมของ บูธ เอ็ม จี ในงาน Big Motor Sale ครับ ก็มีรถมาให้เลือกครบครันครับ ทั้งรถอเนกประสงค์ รถยนต์นั่ง รวมถึงรถกระบะ ก็มาเลือกชมเลือกซื้อกันได้ครับ สำหรับภายในบูธ เอ็ม จี กับงาน Big Motor Sale ครับ